ນີ້ກວ່າຕາ
ເອົາ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ທາງຊ່ອງຢູທູບ ມາກິນຕຳບັກຫຸ່ງມື້ນີ້ ກິນຕຳບັກຫຸ່ງຕອນທ່ຽງ ມາ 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 ມາ
ກິນ
ກຽມໝູນີ້ ມາກິນນຳກັນຫຼາຍຄົນນີ້ ມີໃຜເຂົ້າກ້ອງນຳພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເອົາເດີ ຄຳນ້ອຍເດີ ນີ້ ກິນບັກຕຳບັກຫຸ່ງໃສ່ບັກເຂືອ <laughs> ບັກຄຳນ້ອຍ ຢູ່ກະລຶມ
ຄອມເມັນມາຢູ່.
ມາເອື້ອຍເຮົາກ້ອງກໍໄດ້ ຄັນເຫັນກໍມາກິນຕຳບັກຫຸ່ງ ນີ້ແຫຼະ ຢູ່ນີ້ມີຫ້າງຢູ່.
ມາເວົ້າອອກກ້ອງ
ມາ
ມາຖອຍຍັງ
ອໍ ກໍເຫັນ
ບໍ່ໄດ້ກິນ. ໂອ້ ອັນນີ້ທອດພໍດີແຊບນີ້ ກຽມໝູນີ້ ປານິນນີ້
ເຮືອນ
ຄືບໍ່ເອີ້ນມັນ
ລີລາ
ລີລາ
ເອີ້ນແຕ່ດົນໆນະ.
ເອີ້ນນ້ອງຊິຮຽກວ່າລີລາ.
ມັນອ້າຍໄປແລ້ວ.
ມາ ໄດ້ເນາະ. ໂອ້ ຕຳບັກຫຸ່ງ ມີແຄບໝູໃສ່.
ແຕ່ຍັງຕົກ
ທີ່ນອນກໍບໍ່ມີ.
ບໍ່ໄດ້ກິນ ມັນບໍ່ສົມບໍ່ເນາະ. ເປັນປານໃດ. ເອົາ ມາແລ້ວ ຄຸນບາ.
ມັນເປັນກ່ອນ.
ໄປໃສອີກເນຍ?
ເອົາອັນນັ້ນປະເທດ ເອົາເທື່ອນ ເອົາແຕ່ແມ່ແກ
ຮະ
ກິນອັນນັ້ນອັນນີ້ກໍບໍ່ເອົາແມ່ ຮະ
ໃຫ້ປະກວດເຂົານີ້ ບອກຢູ່ໄຮ່ຢູ່ນາຄືເກົ່າ ຄືບໍ່ໄດ້.
ໄປໃສອີກເນຍ?
ເອົາອັນນັ້ນປະເທດ ເອົາເທື່ອນ ເອົາແຕ່ແມ່ແກ
ຮະ
ກິນອັນນັ້ນອັນນີ້ກໍບໍ່ເອົາແມ່ ຮະ
ໃຫ້ປະກວດເຂົານີ້ ບອກຢູ່ໄຮ່ຢູ່ນາຄືເກົ່າ ຄືບໍ່ໄດ້.
ໂອ້ຍ.
อืม น้ำท่วมไปแล้ว
บ่เลือกเขาแบบ
เรือบ่
น้ำขึ้นแง่เขาบางห้อง
น้ำท่วมมันบึ้กแล้วไปเฮ็ดคลิปเนาะ
อืม
หาเฮ็ดอยู่บ่อนคมอยู่มุมในลายเขาพบน้ำ บ้านเนาะ
อืม
ไม่หอบป่ะ
บ่กินแล้วกัน
ฮะ
นั่ง
กินไหม
นั่ง
บามขึ้นเลยนะเออบาม
ไก่ KFC
ให้เขากินหมด
เอาดอก
เมา
มึงเข้าไปนะมึง
บ่กิน
มียกเยอะเลย นี่ก็ไม่เนี่ย
อืม
เข้ามา
อืม
อะไรอ่ะ
เกี่ยวหมูแสบเลยถอดใหม่ๆเนาะ
อืม
ฝนตกนั่นนี่บรรยากาศก็ดี
อืมเอ้า เขาเยอะ อืม
ป้าบ่ขึ้นบ่พอ
อืม กินเยอะ
ไม่ใช่ว่า
อืมอืม
เด้อเขาบ่เรื่องแล้ว
ระวังแต่อันนี้ได้ของ ทางที่เขา
มันกินแล้วสุดท้ายก็มันผัวเค็มแต่มือนี่
เป็นอย่างนั้น ไปได้เรื่อยๆยังหลังเนาะ
มา
อยู่ที่กันพื้นใจแบบสิตาย
มันถึงต่อเรือ
แล้วมันถึงน้ำมันอย่างเหนียวเลย ถึงน้ำ
ไล่จะซักอยู่ไสบ่
รักอยู่ไทย
ฮะ
รักอยู่ไทย
ไปซักไหนซักมือบ่ ฮะ
รักมึกเนี่ย
ยกเลยก็ว่าสุดยอดเลยเนาะ
ง่ายมันก็น้ำหมา
มาไหม
อืม
เหลือแต่ตอน
แซ่บคือยัง
มาเอาขอมา
มาไม่เรียนเขามาเลย
เอาในกล่องเลยมึง
เรียนจังหวัดโรงพยาบาลมั้ง ไปแห่ตน
มา
เรื่องยม
จนที่สมจน มาอีดอกอีกระเทยควาย
ขอคือบึ้ง
ล้างมือใช่ไหม
ก็ยังทีหลังมือแล้วไปเนาะ
เฮ้ย
นะนี่เขากล่องอะไรก็
ฮะ
พี่น้องมึงนาต้าเนี่ย ผู้สาวเลยเนี่ย
อ่ะอีนี่กินยัง
เอาไปเลย เอาเลย
เบิดแหละผู้ใหญ่
ทำไมเนี่ย
โอ้เบิดเอาใช่ไหมเนี่ย
โอ้นะ
เขาไม่ยัง
เบิดตะกี้ทำเบิดนี่แหละ
มีสิกี้เขียนมันดีกว่า
จะมั่วได้แค่มันจด เนาะ
อืม
กูบอกให้อีแวะไปเอิญมึงมันว่าอีนินบุกินมันว่า
ไม่ได้แบบบุกเนี่ย
ห้องอยู่เป็นแบบ ดินเกม
มันรอบ่อยากว่าถึงอีนินติ้นอย่างหำมันคาเป้มันอยู่ เมื่อไม่เตะมึง
อะไรเป็นไม่เรียนแล้วกัน
ว่าก็ว่าต้นนี่
ไม่เรียนเหมือนกัน
อันเกียบโอ้ย
แถวเดินกันไม่จะถ่ายโจ้ไปแล้ว
มันไม่ยัง
ถ้าเป็นเหมือนคือซบพึ่งขึ้นแล้วเป็นคือโมน
ยีโรคไปยัง
ยังไงหัวใจมันก็เนอะ
แล้วมันหมอ
เจ็บมุ้ยนะแต่ มุ้ยอยู่บวงสดหนามมัน
อืมเรื่องมา
ที่ก้อนมันก็แข็งแต่ว่าโอเค จะเอาไป
มันเชื่อเนาะมาเสียเพื่อน
ไปแห่บ่
ไปแต่ปะ
เบิ้ลระบบเข็มหมู
ไปแล้วมันนะ
บ่
ใกล้แล้ว
ไปกับใคร
วันนี้พวกเจ้านัดกันขึ้นนี่เป็นนุ่นสำราญบ่ไปใส่
แล้วป่วย มันทำด้าน
ไผนัดอยู่ไส
หอยงานก็ความมันละ
ก็แว่พุ่นบ่ทันบ่เห็น
มาของ
มาแล้วจนแน่ว่ะ
ไว้
ไม่ยังมันใจก็ไปสาว
เจ้าหูไม่ใส่
ฮะ
กินนาใช่มันกินนาใช่ที่เรามึงอะไร
สาวก็ไป
ชื่อไม่ใช่
โอ้ยอันพวกเจ้าโอ้โหเอ้ย สำเร็จยังว่าไว้
ไหนมันบ้าง
ว่าผู้เบิด
ไหนมันเห็น
เมื่อหนาวไปบอกใครไง
บ่บอกไฟโอ้ยนางเอกเจ้านักก็บอกเมียนนั่น
เมียนใส่เขาส่วนมาป่วย
บักเมียนบักโป้ยจะส่วน
เอาตรงๆ กูได้ในบ้านหนองแตงส่วนรถทุกคน
ปานนั้นยังสิมาถามกูว่าเจ้าฮู้มาแต่ไส ตัวเองชวนเอง
บ่ได้ ข่อยบ่ได้ไปนะ
มันยำได้บ่ยายดาว
เรียกฉันหา ยังจนเพื่อนจนกำได้ฉันยังงาน
ได้อยู่
ยังมันมา
แม่ กินแต่น้ำ ไม่บอก
เรื่องกับไก่ ท่านไปเรื่องเอ๊ะเห็นยังนาน
คนนี้ก็ตั้มหน่อยตั้มดี
ใครล่ะ
มันจันน่ะเนี่ย
บัดอีแม่เว้ยมันห่วง
เรื่องว่ามัน
มึงคือกัน
บ่แวะ
ฮะ
มันห่วงขึ้นว่ามันใหญ่
อย่าว่ามันบ่แซ่บจำได้
บ้านกับอะไร
ตีแล้วเว้ย แม่มันก็ห่วงแล้วลูก ผู้หญิงผู้ชายมันบ่ห่วงแล้ว
แต่ว่าแซ่บมันแซ่บเนาะคนเนาะ
จะสิไปมื้อแลงเลยนะ
เออ มันเป็นซองดอก
ขนาดกระเทยคืออีจุนแต่แม่มันก็ยังหึง ยายเขาสิวกี่ลูกมัน
เป็นบ้ามันจะบ่ยากโคโร
เรื่องยังไง
โรคโควิด
โอ้ย อยู่สำหรับไก่เนี่ย
หมู่เขายังชวนไป
คนไทยมันตายมันของมันพลาดนี่เลย แล้วว่าหมดละ
เรื่องแมนตัว
จะม่วนแท้ ได้ป่า
เดี๋ยวไปเปล่าเลย ฮะ ตุ่มก่อน
จะมาใช่ไหม
คอยรอเกม
ไม่ให้กินคือต้องว่า
มันบ่เผ็ดลงไปนะ เผ็ดแซ่บอยู่
จริง คือกระโปรงนี้ฉันกิน
เผ็ดแซ่บอยู่
ตัวมันก็บ่กินเด้อ
กินหยังกินหยัง
บ่วงนี่เนาะ
โดย โดย ไปกินแต่แป้งปุ๊บ มันเคยกินแต่
แต่สิไปดีบ่จุนบ่แดง
จังสิอีตกแง่ๆ อยู่ตรงไป
เรื่องแบบว่ามันได้ แต่ว่าเมื่อคืนนี่คนได้ได้ทำอีฝาทำ
เบิดแล้วพี่น้อง เอา พอส่ำนี้เด้อพี่น้อง
มื้อแดงยังได้
เบิ่งเด้อ ไผอยากเบิ่งนี่ สิไปบรรยากาศเบิ่ง นี่เมียข่อยนี่ ขอถามหานี่ นี่เมียข่อยนี่ เฮ้ย ให้เขาเบิ่งหน้าเนี่ย <laughs> นี่ลูก นี่หลานนี่ อีนาขี้ไล่ เฮ้ย อีนาข้าพี่ งามคือประเด็นมันจังบ่อาย ประเด็นโซ่ นี่ ประเด็นคนงาม ประเด็นบ่เคยอาย ประเด็นบอก <laughs> อาสวัสดีเด้อพี่น้อง เบิ่งอีนาข้างๆ นี่ มันได้ทั้งอาย โอ้ย ผางเมย <laughs> นี่น้องสาวข่อยเสื้อเหลืองนี่ ผู้ขี่มึงยังสดอยู่บ่
โอ้ย ว่าบ่าวบ่เคยเข้าไป
คนขี่ยังสดอยู่พี่น้อง เอาสวัสดีเด้อ ขอบใจหลายๆ คลิปหน้าจังพ้อกันเรื่องเราพี่น้อง